ด้วย
อาจารย์วันนี้จะพามาหาเห็ด มากับใคร
เออมากับพ่อแดง
ชื่อหยัง ชื่อนางนี่ ชื่อหยัง อ๋อบ่บอกชื่อ
ที่สับวิทย์ใช่
<laughs> เจ้าพมิตรเอามามาเขามาหาเห็ด
เขาว่ามี
เห็นบ่
เราเอาอาออน
ฮะ
ฉันบอกแล้วห้ามถึงตัวนี้
โอ้ยห้ามถึงตัวนี้บอก
มันมันจะเจาะ
อาใช้เกือบดู
อาออน
นี่ฮะ มาลาทาอายุหันก็ได้นี่
ตัวนี้วะ
แม่นทาอายุหันละ อาเก็บเห็ดก่อนข้าวเดียว
อย่าใกล้ตัวนั้นนะตัวนั้นยังมันยังมีอีกนะตัวนั้นน่ะ
เออบ่ไกลดอก เออบ่ใกล้
และตัวนั้นน่ะมันมีพิษร้ายแรง
อืม
มีพิษเยอะเยอะเต็ม และมันเต็มตัว
อืม โอ้ยเฒ่าแล้วจ้ะเห็ดอีหยังแล้วนี่ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วไม่เอา
อ่อน ตามไปก่อน
ฮะ ยังก็มาละ
เจอยังอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วลงมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้ตัวนั้นตัวตัวตัวที่เป็น ตัวที่เป็นเนี่ย ยังยักษ์ที่หลัง
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เจอยังฉันขอดูหน่อย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอาเขาออกไปแล้ว
ระวังด้วยเด้อ ระวังดูพัดนะ ลมพัดแล้ว
ครับครับ
ลมพัดแล้ว
จ้ะโอ้ยเฒ่าแล้ว ป้าแดงมาอยู่วะ แข็งอยู่จ้ะแต่ว่าเฒ่าแล้ว โอ้ยขามันจังเจ็บขนาดนั้นก็เด็ดเอาเนาะ นี่นี่มันออกเป็นโมตัวจ้ะ นี่จ้ะ อืม อืม ขานออกก่อน เห็นเดียวกันอยู่นี่ ให้เขาแปลกบ่ เอ้า บ่เห็นเคี้ยเบิดแห้ง ดอกน้อยๆมันจ้ะ เบิดแล้วบ่ มีซ้ำนิดหนึ่งบ่ ล่างออกจ้ะ เบิดเดียว ต้น ก้อน แม่เป้ง ก็เป้ง จ้ะ งานมันกวนก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ทายมันได้ทีละดอกสองดอก หลอดไปใส่ละบัด เป็นน้ำพัวบ่ อันหน่อยมานำจ้ามื้อนี้ มาจ้านี่ละเห็ด เห็ดอีหยังล่ะเห็ดดินบ่หรือเห็ดอีหยัง แม่บ่ได้มานำแต่ว่ามันกินได้อยู่จ้า มาจ้ากา พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เก็บอยู่นี่ <laughs> ป่าหาเห็ด ย้อยมันเดียวอยู่นี่ละจ้า เห็ดปวกก็อยู่นี่เห็ดปวกก็อยู่นี่ นี่จ้า ยอม ยอมหากิน จ้ายอมหากินทางเขา เอามานี่กับแมนโหลดนี่ มันก็ออกมันก็ออกย้ายจ้ามันนี้ได้ซ้ำนี่ละนี่ จ้า แม่บ่มานำ บุญกฐินมืออื่นนั่นละจ้าแค่นี้ละพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ไปหาอ้ายกับหลานก่อน สวัสดีจ้า